แพมนผืนนี้น้องเอาให้อ้ายเฮ็ดหยัง บอกฮักอ้ายจังแล้วน้องเป็นหยังบ่สั่งบ่ลา อ้ายตามถามข่าวตอนเจ้าหนีจากบ้านนา ไปอยู่กุงเทบเมืองฟ้าสังบ่หัวซามาเป็นลายต่างแพมนผืนน้อยเจ้าปากหูหอยหัวใจ บ่มีเยื่อใยสังมาตัวให้อ้ายป่วงนำนาง หือบุนอ้ายส้วยนำหาจนมืดหนทาง บ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันฮ้างบ่มีน้องนางอยู่เฮียงเฮ็ดกิน พอฮอดยามผักหวานมันป่ง น้องเอ๋ยอ้ายจ่งให้ยอดมันอ้วนของท่ายุพิน อ้ายคองคอยท่าจนใบ ผักเหี่ยวลงดิน น้องนางก่ะยังโบยบินลืมถิ่นท่งนาบ่มาจักเทื่อ แพมนผืนนี้สิเตือนใจอ้ายให้หมอง บ่มีเนื้อทองเจ้าของแพมนหนอสังมาเบื่อ ยามงายยามแลงมื้อใดก็เศร้าใจเหลือ แพมนผืนนี้สิเหลือเพื่อไว้ให้อ้ายท่าเซ็ดน้ำตา